สวัสดีครับหนุ่มพูลสวัสดิ์ พุ่มไชยครับผม วันนี้ กับอาหลวงเล็กนะครับมา เที่ยวบ้านอาหลวงเคว็ดนะครับเอาจอบมา เชื่อม นะครับที่บ้านอาหลวงเคว็ด เอามาสองสองด้ามเลยนะครับจอบ รถที่เดินทางมา ฝนตกนะครับฝนตก เครื่องมือการทำเกษตรนะครับผม บ้านอาหลวงเคว็ดนะครับบางหมาน นะครับเดี๋ยว ก็จะไปดูนะครับว่า เขาทำอย่างไรกันบ้างนะครับเชื่อมเชื่อมเชื่อมจอบนะครับผม ก็ หนุ่มพูลสวัสดิ์นะครับ ฝนตกนะครับออกข้างนอกไม่ได้นะครับก็เลย ต้องมายืน อยู่ในที่โรงรถนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอาหลวงกับอาหลวงเล็กนะครับ ซ่อมวัสดุ อุปกรณ์การเกษตรนะครับ เขาเรียกว่า เชื่อมเชื่อมจอบนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนนะครับผมรอบๆ เดี๋ยวไปดู พี่พี่กับน้อง ฝนตกนะครับท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับผม อ่าอ่าอาหลวงเล็กกับ อาหลวงเพชรนะครับช่างช่างอาหลวงมาทำอะไรครับผมวันนี้
อ๋อมาทำเนี่ยจอบช่างเขาทำอยู่
อ๋อ
พอดีจอบหักจะเอาไปพัฒนาสวน
ปลูกไอ้ที่ว่าสวนพอเพียงเลี่ยงโควิดสิบเก้าใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
นะครับนี่นี่นี่ช่างช่างนะครับอาหลวงเพชรอาหลวงเพชรนะครับนี่ช่างประจำ
พอดีช่าง ช่างเพชร
หมู่บ้านเลยนะครับนี่
ช่างประจำช่างที่ช่วยเหลือทุกอย่างไม่ได้คิดอะไรจากใครเลย ถ้าคนคิดไม่ได้ก็แล้ว
ครับผม
กำไรชีวิตตรงนั้นแต่ถ้าคนคิดได้ก็ยาวไปถ้าคนคิดไม่ได้ก็สั้นไป
<laughs>
ว่ากันไป
เครื่องมือครบนะครับที่นี่มาเครื่องมือครบเลยนะครับ
มีทุกอย่าง ถ้าใครต้องการให้หัวแตกก็ได้มีทั้งค้อนปอนค้อนเล็กค้อนใหญ่มีไว้ใช้หมด ถ้าทำไม่ดีก็ย้อนหัวเอา
เห็นเห็นว่าจอบมันยังใช้งานได้อยู่นะแต่ว่าด้ามมันหักก็เลยต้องต้องเอามาหาช่าง ดูครับควันออกเลยฮะ
ใช่ตอนนี้ก็ฝนตก
ฝนตกก็ฝนตก
อยู่ในสวนปาล์มข้างบ้านเขา เขา
บรรยากาศนะครับ
นี่เราทำแดงก็ต้องทำเออ
ที่นี่มีของกินเยอะนะครับ มีของกินเยอะ ผักสวนครัวเยอะนะครับเยอะ บรรยากาศ
หลับขโมยตกน้ำ
จันจันผาสวยมากเลยนะครับ
ข้างนาโร่
จันผาทะเล
เดียว
ว่าจะพาเดินไปดูคลองเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไปดูคลองว่าน้ำใสขนาดไหนสวยมากเลยนะครับ เวลามีปัญหาเรื่องเครื่องตัดหญ้าพังอะไรพังนะครับ ก็จะมาที่นี่นะครับเนี่ย บ้านอาหลวงเคว็ดนะครับ นี่มัง มังคุดก็เริ่มเริ่มที่จะออกดอก เริ่มเริ่มออกลูกแล้วนะครับ มังคุดนี่นะครับผม ดูน้ำ ให้มาดูบ้านอาหลวงเคว็ดบ้างนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เนี่ยฝาย ถือว่าเป็นต้นน้ำนะครับ ดูน้ำนะครับผม สวยงามนะครับ แล้วก็มีกระชังเลี้ยงปลาด้วยนะครับ เศรษฐกิจพอเพียง นะครับแล้วก็มี บ่อสำรองน้ำในช่วงฤดูแล้งนะครับผมช่วงนี้ผลไม้ก็เริ่มออกดอก มังคุดลองกองลังสาด นะครับ เดี๋ยวพาไปดู แปลงผักกูดสักนิดนึงนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับหมู่บ้านของเราก็ปลูกอะไรที่ เรากินนะเราเราก็ปลูกนะครับผม นี่นะผักกูด แปลงนี้เป็นแปลงผักผักกูดนะครับ อยู่ริมคลอง นี่ครับบรรยากาศ ก็มีลงทุเรียนบ้างอะไรบ้างนะครับ ถ้ามีโอกาสผมคงจะได้ เดินชมกับอาหลวงนะครับ แต่ว่าตอนนี้แกไม่ว่างอยู่นะครับ ก็เชื่อมนะครับ ก็มีการฆ่าปาล์ม เพื่อที่จะปลูกต้นไม้อื่นนะครับ แล้วก็นี่นี่นี่ นะครับ ลูก ลูกมุดลูกมุด ย้อนแสงนะครับ นี่นี่ลูกใหญ่มากเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ ลูกมุดลูกมุด นี่จะเป็นลูกอ่อนๆแกงส้มปลาแบบมันๆหน่อยครับ สุดยอดมากเลยนะครับเนี่ยนะครับ ลูกมุดลูกมุดดกนะครับ ดกดกดกนี่ นะครับ บรรยากาศบ้านสวน ก็ที่บางหมานก็ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าหากว่า เราไม่ขี้เกียจนะครับ เราก็จะมีของกินมากมายครับ ที่ริมริมคลองนะครับ นี่บรรยากาศบ้านหลวง นะครับ ผมก็ขอบคุณสำหรับ การติดตามเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็การรับชมนะครับผม ขอฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง ติดตามช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์ด้วย นะครับ ผมเองก็ บางทีก็ไปนู่นมานี่นะครับ ในซอยนะครับ พอดีว่าจะปลูก ต้นไม้อะไรสักหน่อยครับ แต่ว่ามัน จอบดันมาหักซะ นะครับ ในตลาดเราก็ไม่ค่อยได้ไป นะครับ ไม่ค่อยได้ออกไปก็เลยไม่ไม่ได้ไปซื้อนะครับ ก็เลยโทรมา หาหลวงหลวงบอกว่าเอามาเลยนะครับ เอามาเลย ก็เลยเอามานะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับ สำหรับการติดตาม ขอฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูบรรยากาศบ้านอาหลวงเพชรนะครับ บ้านสวนครับบ้านสวน